ป๊าด ราคางูยังไม่ใหญ่เลย งูสิงไงครับ อันนี้ เห็ดหมูนี่กินมาเลยนะครับ อันนี้คือเห็ดไตเบื่อว่าเป็นเห็ดว่าเป็นเห็ดแถดเด้ เห็ดแถดคือเห็ดพวกนี้ นี่ครับ เห็ดแถดกับเห็ด ตะลอน้อย ครับคือ ถ้าเห็ดที่มันขาดำนี่กินบ่ได้นะครับ แต่ว่ากันหน้า ขามันขาวกินได้ครับนี่สิ ครับ คือเห็ดเป็นเห็ดตะลอน้อย เห็ดพวกนี้ บ่ต้อง ล้างยากครับย่างบิดขาออกกินได้เลย นี่คือดอกน้อยมัน ดอกมูนี่นี่ สิว่ามันดอกน้อยเราบ่เก็บบ่ได้เด้ครับ เสียมันใหญ่มื้ออื่นบ่ใหญ่เด้ครับ มื้ออื่นมาเบิ่งก็คือเฒ่าเลย คือเคยได้เกิดแล้วนี่ สิบ่ใหญ่ต่อไป อันนี้คือธง หน้า ครับพี่น้องเคยเห็นสางบ่ครับ อันนี้คือสางบ้านเฮาเอิ้นสางแซง สางล้อครับ มันสิมีเอาไม้ เป็นล้อ ผมอนุรักษ์ไว้ สางนี้มาตั้งแต่สมัยผมบ่ทันเกิด อ่า ผมมาเห็นมัน ไฟไหม้โถงมามาถึกล้อมัน ผมก็เลย อนุรักษ์ไปหาซื้อล้อสางเก่าแล้วก็ตัดตัดปั๊มต้นไม้ มาใส่ล้อไว้ ก็พอได้ใส่เบ็ดปลาไหล ปกติแล้วสางที่ประเทศไว้นี่เพิ่นสิเฮ็ดไว้ให้ที่ปลามันแก่นให้มันคุม เวลา ชาวบ้านชาวนาเพิ่นเกี่ยวข้าวแล้วนี่สมัยก่อนนี่ เพิ่นเกี่ยวมือ บัดนี้ในขณะที่เกี่ยวข้าวคนสมัยตะกี้นอนเกี่ยวเด้ครับบ่ได้เอารถเกี่ยวคือซุมื้อนี้นอนเกี่ยว ยามมื้อแลงเกี่ยวข้าวแล้ว หาบข้าวแล้วเพิ่นก็สิมาจกปลาในลอสาง กินซุมื้อซุมื้อ บัดนี้เมื่อ เอาข้าวขึ้นเล้าแล้วเพิ่นก็สิมาสาสางครับที่เพิ่นว่า เอากระปีดมัดแล้วก็โยนสองคนนะครับนั่งยืนสองฝั่งแล้วก็ โยนอ่าตักเป็นจังหวะแล้วก็ดึงสาดน้ำออกแล้วเพิ่นสาสางครับ ซุมื้อนี้มีแต่สูบครับบ่แม่นสา ป๊าดเบิ่งพี่น้อง งูตัวนี้บ่ใหญ่คักแท้ อันนี้ราคาที่สอง อันนี้เราขับเก่าอันนั้นเราขับใหม่เบิ่งนี่ครับ ครับเห็นบ่ครับอ่าพูดอ่ะ ป๊าด งูตัวนี้บ่ใหญ่คัก อนุรักษ์ไว้ครับ มันกินให้มันเป็นสมดุลของธรรมชาติ อันนี้ก็โพนสมัยเก่า ผมอนุรักษ์ไว้ สมัยก่อนเพิ่นก็สิเฮ็ดเถียงนาไว้จั่งซั้นล่ะ เทิงโพนล่ะครับ เพราะว่าเวลามาไร่มานา เพิ่นก็สิมาเฮ็ดเถียงนาไว้ เพราะน้ำมันบ่ท่วม แต่ก่อนสมัยก่อนฝนมันดี น้ำมันหลาย ต้องหาที่เป็นดอน เป็นโพนเฮ็ดเถียงนาไว้ พักอาศัยยามมาทำไร่ทำนา สมัยก่อนนี่เพิ่นเฮ็ดนาแล้ว หน้าแล้งเพิ่นบ่ไปไสบ่ได้ไปกรุงเทพ บ่ได้ไปรับจ้างไสเดะครับ อันนี้ผมก็เป็นเด็กน้อยดอกผมเห็น ผมบ่ได้เฮ็ดดอกครับ เพิ่นสิมาปั้นกุแท หน้าแล้งที่ผมจำได้ บักจก ปั้นกุแท กุแทที่ปั้นด้วยบักจกนี่มันแก่นมันสิแข็งเดะครับ บ่คือปั้นด้วยรถไถซุมื้อนี้มันดินหลวมแค่ว่า แต่กี้เพิ่นขุดปุ๊บ เพิ่นโยนขี้ดินไปใส่คูแทแล้วเพิ่นเอาตีนเหยียบปั๊บ นี่มันสิแก่น ซุมื้อนี้แค่เอารถไถขึ้นไป พูนขึ้นไปแล้วดินหลวมๆ สั่วสิแก่นได้สองสามปีพู้นเดะครับ อันนี้ นี่ครับ เห็ดแทด เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปนำกันล่ะครับ เห็ดอันนี้กินได้บ่น้อนี่แหม เออ กินได้ครับ กินบ่ได้ก็จั่งไว้ให้ผู้เชี่ยวชาญเบิ่งเอา เก็บไปก่อน เพิ่นว่าคันเอามือบายเห็ดตายเบี้ยแล้วให้ห่ามือเด้อครับ บ่ห่าบ่ได้เดะ ติดมือไปมันเบี้ย เพิ่นให้บาให้ห่า จับปุ๊บเอามือห่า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  ดอกนี้เฒ่าแล้ว เอาบ่ได้ คันบ่ห่าก็จกหูดากอมครับ เออ ดอกนี้ดอกใหญ่ เฒ่าแล้ว เฒ่าแล้วบ่เอา บ่แซ่บ อยากได้เห็ดตะปูนะ เห็ดตะปูใหญ่นี่ไปไสน้อ คือบ่มีปีนี้ เห็ดตะปูหมู่ดอกใหญ่ๆส่ำกำปั้นนี่ครับ เอาไปทอดใส่ไข่ แซ่บครับ เมื่อคืนนี่ก็ได้กินอยู่ พี่น้องเพิ่นเก็บไปเพิ่นเอามาให้กิน เพิ่นเอาไปหมกใส่ไข่ครับ บ่แม่นทอด หมกใส่ไข่ หวานแซ่บคัก เอาไปแกงก็แซ่บครับ เห็ดโบราณนี่ ถ้าคนอื่นอาจสิบ่แซ่บ แต่ว่าผมนี่เป็นคนมักกินแนวนี้ อืม ปลอดสารพิษครับ หม้องใดที่มีสารพิษหลายนี่เห็ดสิบ่เกิดเด้อครับพี่น้อง นี่บริเวณนาของผมนี่ นี่เห็นแล้วเห็นแล้วดอกหนึ่ง นี่ครับ ดอกบ่ใหญ่ นี่ นี่ครับ เห็ดตะปูครับ ถ้าเห็ดตะป้อนี่ เห็ดตะป้อมันสิดอกน้อยครับ ตะปูนี่มันดอกใหญ่ ไปตามชื่อมันนั่นแหละครับ เห็ดตะป้อ อันนี้มันเฒ่าแล้วครับนี่เห็นบ่ครับนี่ เกิดแต่วานนี่ อันนี้มันเฒ่าแล้วเห็นบ่กินบ่ บ่เอาไปกินปล่อยเป็นเชื้อ หาต่อไป นี่คือเกษตรยามว่างครับเกษตร โอ ที เกษตร โอเวอร์ไทม์ เวลาเราว่างเราก็มานี่ยามเช้า ก่อนสิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเราก็เก็บ หนึ่งอย่างน้อยเราก็ได้อากาศบริสุทธิ์ยามเช้า สร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง แล้วก็บ่ได้ซื้อก็ได้ไปกินอาหารที่ ผมไม่ผิดโอ้ผมเห็นแล้วครับพี่น้องพุ่นน่ะดอกนึงบักใหญ่เลยอยู่ไกลพุ่น เห็นบ่นี่ ผมว่าแม่นแล้วนี่ เดี๋ยวผมสิพาผมสิข้ามไปเก็บ โอ้ยดอกนี้ก่อนดอกนี้ดอกนึง ได้แล้ว เอาเทศตะปูกับพ่อตรงมือนี่ สักสี่ห้าดอกแกงโอ้หลายหลาย เจ้าเถาเด้อเจ้าเถาเด้อ นี่ ปั๊บครับ โอ้ย ครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ พออีกแล้ว ถ้ามันมีสารเคมีหลายนี่นะครับ เห็ดสิบ่เกิด ผมบ่ใส่สารเคมีผมสิใส่สารชีวภาพ แม้ว่ามันสิได้ผลแค่ปีสองปีก็ตามมันก็เอาออกสุขภาพ โอ้เห็นคักแล้วพี่น้องเอ้ยป่านนี้ ซ้ำถือเลข สามโตแล้วครับ มื้อนี้ พอเลยหมองเดียว เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเก็บ เจ้าเฒ่าเด้อ เบิ่งก่อนพี่น้อง รีวิวกันเฮา ให้พี่น้องเบิ่ง หนึ่ง ดอกนี้ก็คือสิบ่เฒ่าดอกครับนี่ เอาไปได้ล่ะ นี่ครับนี่ หลายเลยครับนี่ดอกไง โอ้ยเฒ่าซะเนาะทางนี้เฒ่าแล้วโอ้เฒ่าแล้ว สองดอกนั่นบอกไง ไง โอ้ ถึงเลขแล้วพี่น้องเฮา โอ้ลองเก็บเบิ่งครับเก็บดอกนี้ครับ เจ้าเฒ่าเด้อ ถ้าเฒ่ามันสิบ่เว้าดอกมันบ่แก่นโอ้บ่เฒ่าครับพี่น้องนี่แก่นโคโลเลยหนึ่ง สองนี่ก็บ่เฒ่าครับเห็นบ่ครับมันขาวเห็นบ่นี่ ขาวจุดปูนเลยโอ้มื้อนี้ถึงเลขแล้ว คุ้มค่าที่มา ดอกนี้ ดอกนี้บ่เฒ่าดอกนุ่มๆอยู่นี่ นี่ดอกนึง นี่ก็บ่เฒ่าครับกินได้หมดมื้อนี้ถึงเลขแล้ว เฮาสิบีเอาแต่ดอกมันเอาเหงาไว้ อุ้ยบีบ่ได้เอาออกมาให้เขา นี่ครับนี่นี่นี่ ดอกไงโอ้ เดี๋ยวสิพาไปแกงสู่พี่น้องกินนี่ดอกไงครับดอกนี้ โอ้พี่น้องเอ้ย บ่ต้องไปเก็บอีกแล้วดอกนี้จะเฒ่าเด้อที่ซีมคำ บ่เฒ่าครับ กินได้เดี๋ยวบ่แกะบ่ขาก่อน โอ้เฮ้ยครับเห็นบ่ครับนี่ขาวๆ ถ้ามันเฒ่านี่มันสีดำข้างใน เห็นนะครับ ครับ โอเคครับ เต็มคุ พอละ เต็มแล้วครับ เอาเข้ายางไปจนสุดละมื้อนี้ เดินให้สุดซอย ไปเลย ครับดีกว่าพี่น้องผมว่าเปียวดอกคนนี้ก็คนเต็มแค่อยู่ขามไป หน้าคนอื่นมันไถขุดมาแล้วครับผมยังไม่ไถ เพราะว่า เอาไว้เลี้ยงงัว พี่น้องยังเลี้ยงงัวอยู่ ผมเลยไม่ไถดอก นี่คือเสียงนก พอเห็นคนมันสิท่วงเลยเหรอครับผมบ่ฮู้ว่ามันกินเหี้ยบ่ มันสิร้องตลอดว่าผมออกมาเห็นนี่มันสิทวงเฮาตลอดเลยมันสิคิดว่าเฮาเป็น ศัตรูที่มาทำลาย ธรรมชาติบ้านเมืองมันถึงจังไดก็บ่รู้เห็นมันฮ้องจังซี่ล่ะ เจออีกแล้วพี่น้อง ดอกบักใหญ่ นี่ เอาที่ตะปูกับพ่อเข้ามาเนี่ยนี่โอ้งามครับ โอเค จงเอาไว้เป็นเชื้อต่อไปเด้อ โอเคหนึ่งดอกหนึ่งไงอีก ดอกนี้คือสีดำๆเนาะบัดนี้ เจ้าเถาเด้อดอกไงสิ โอ้ โอ้ยคือสิเถาแต่ เดี๋ยวนะพี่น้อง เถาอยู่ดีแต่ว่า เอากินให้เถาซ้ำนี้ก็กินได้ครับ ไม่เป็นไรดมเบิ้งหอมปะ โอ้กินมาได้ครับพี่น้องเสียดายเด้นี่ดำหมดแล้ว ที่กินมันก็กินได้แหละครับมันดำแต่ว่ามันบ่แซ่บ อืมเอาโทษนะครับเด้อดึกเป๊ะให้มันเชื่อเป๊ะเออ เดินไปเรื่อย หาไปเรื่อย แต่ว่าห้องไรห้องเห็นอย่างก็บ่ได้มาทำไร เก็บมาเก็บเห็ดซื่อๆก็ได้ โอ้ เดี๋ยวหาแต่เห็ดแล้วก็ย่านตกกูแท้ นี่คือ ต้นไม้เขาเรียกว่าไม้เสียกครับ เป็นหยังเพิ่นเคิ้นไม้เสียกคือว่าคือว่าเวลาเขาเลื่อยแล้วมันสิบิดคือเสียกนี่ล่ะมันบิดนี่ครับนี่ อันนี้สิเพิ่นจะไปกองไว้เฮ็ดหลักลวด หลักลวดฝังล้อมหน้าเคิ้นว่าหลักลวด หลัก เสาจวนนั่นแหละครับล้อมไว้ ซุมื้อนี้มันบ่แม่นสมัยเก่าแล้วสมัยเก่านี่คือ ไปเลี้ยงนาไผก็ได้ครับ ซุมื้อนี้เพิ่นเลี้ยงนาไผนามัน เพิ่นล้อมไว้เป็นล็อกเป็นล็อกของไผของมัน ถ้าผู้ใดเพิ่นบ่มีเสาจวนเพิ่นก็ใส่ลวดนะครับลวด แล้วก็ใส่ไฟช็อตเพิ่นเห็นบ่ครับขาวๆบนนี่ เพิ่นสิเอาถุงยางมัดไว้งัว เมื่อมันเห็นถุงยางปุ๊บมันเป็นเงื่อนไขของมันแล้วว่ามันเคยถูกช็อต หลอกมันได้ลางคนก็ช็อตแต่ที่แรกทีหลังมาก็บ่ช็อตเมื่อมันรู้เงื่อนไขแล้ว มันก็บ่กล้าไปมันเห็นแก่ถุงยางมัดใส่ลวดเสียกไว้มันก็ บ่ไป โอ้ มื้อนี้คือสิพอแล้วพี่น้อง ผมสิพาพี่น้องไป กลับบ้านแล้วก็ ไปล้างแล้วก็ไปเฮ็ดกินพอดีมื้อนี้สิแกงเห็ด ตะปูใส่ผักอีตูลาวเฮา ใบมะขามอ่อน แซ่บๆอ่าสำหรับ ช่วงนี้หยุดไว้แค่นี้ก่อนครับ